มันนั่งสามมันจะเสียคนเนี่ยเนาะเดี๋ยวให้พอก็ได้พอมานั่งสอง ทีนี้
โอเคงั้นเอาศพไปดิศพอยู่
เองถือศพมานะเองถือศพ
เฮ้ยตำรวจมันมาได้ไงวะ
ไม่เอาไอ้ศพหนึ่งไม้กูมาไอ้ศพหนึ่งไม้กู
อยู่ไหน
โอ้
เดี๋ยวกูไปเอา
ตำรวจมันเก่งจังวะ
เฮ้ยมึงโยนเกมไหมนี่
กระลำโฮ
ฮะ
บ้าน
กูเหรอ
ไอ้นี่ก็ได้บ้าน
มึงขี่ดิ
มาบ้านคนจน
เอาไปเลย
ไม่ ถ้ากูขึ้นได้นะถ้ากูขึ้นได้นะกูโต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 
ตลาดถ้าไกลพี่ผมไปทางนั้นอ่ะ
มึงไม่ตีนจิกไว้วะเมื่อกี้
ไม่มีอะไรนะเช็ค
โอ้ไม่ค้างข้างบนอีกโอ้
ขี่เข้ามาเลย
โอ้เฮ้ย
เข้าไปมานี่มาเจอกันสามท่อสามท่อ
ตำรวจเจอไอ้เหี้ยพี่ซันโดนชนเต็มเข้าลำ
เฮ้ยมามึงมาสนามบินล่างด่วนหน่อยรถติดส่งไปแจ็คส่งไปแจ็ค ด่วนเลยด่วนเลย
ไปช่วยไปช่วย
เร็ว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 
กำลังไปพี่สนามบินล่าง
เร็ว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  เร็วมาช่วยที่สนาม
ไม่มามาเอาดิ มารุ่นใหญ่มารุ่นใหญ่ดิเร็ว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 ไม่ได้ไม่ได้
โป๊มึงรออะไรวิ่งสิ วิ่ง
เฮ้ยมึงมาเอาดิคนสั่งมาคนสั่งดิอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดอย่าให้คนสั่งหลุด
มาดิมาดิเร็วๆ
ฮอกลับไปนะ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 
ล่างขอรถไปขอรถไปเร็วเร็วเร็ว เส้นนะเนี่ย
สีสันครับสีสันสีสันคิดเยอะถูกป่ะพี่แชท สีสันโห
สเตเดียมอ่ะขี่ตรงมาจาก
ใครไปนั่งเครียดกันเวลาเล่นน่ะมันต้องขำไว้ก่อน
โปมึงโยนเกมไหมเนี่ย
ไม่นะเพื่อนไม่นะเต็มที่แล้วนะเพื่อน
แป๊บนึงนะกูโดนตำรวจไล่อยู่นะ
ใครที่ว่างมึงมาช่วยดิศพพี่แจ็คอะ
เร็วๆรีบมาน้องถ้าใครมาถึงสนามบินล่างแล้ว
ข้างล่าง
ถ้าใครมาถึงสนามบินล่างแล้ว95943ทักมา95943
ข้างล่างข้างบน
คืออะไรวะข้างล่างข้างบน
เออมึงพูดอะไรของมึงวะ
ข้างล่างฝั่งริมฝั่งหนองหานอะไอ้เหี้ยพูดว่าอะไรวะริมทะเลอะริมเลอะ ริมเลฝั่ง
ไอ้แดนใต้ป่ะแดนใต้ป่ะแดนใต้
สดแล้วสดแล้วรีบมารีบมาดิ
ไม่
เร็ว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 
ยังไม่เข้ามันยังไม่เข้าสนามบินล่างอะมันอยู่ตรงเขินที่ ไอ้เหี้ย
ติ๊กตอกเขินติ๊กตอกเขินติ๊กตอก
ไม่ริมเลอะ
เอเดียม
กำลังไปครับกำลังไป
โปเล็กแฟมป่ะโปเล็กแฟมป่ะ
ไม่โอ้คนละโยชน์เลย
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงที่
งัดรถฝั่งขวาป่ะงัดรถฝั่งขวา
อยู่ที่ตรงที่รถกับแจ็คจูบกันบนเรือ
ฮะ
ไม่
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วได้โลแล้วแป๊บนึง
เฮ้ยโปโลติดเล่นนะอันนี้โปโลติดเล่นละรถกับแจ็ค
เปล่าเปล่าเพื่อนเปล่าเปล่าเปล่า
คืออะไรเนี่ยโปโล
จะได้คลายเครียดไงเพื่อน
โปโลเมมหน่อยโปโล
จะได้คลายเครียดไงเพื่อนมึงเครียดกันเกินเนี่ยไอ้ตรงที่
รถกับแจ็ค
ซากเรือไททานิกเนี่ยไอ้ตรงซากเรือไททานิกเนี่ย สวยเออ
ขึ้นไปขึ้นมึงเอาส่งมานี่ ขึ้นไปเอ้ยสวยสวย
มากูมากู
เฮ้ยกูไม่อยากถืออะมึงเอาไปถือได้ไหม
มาเฮ้ยมึง enjoy ในวอร์ดิเพื่อนเดี๋ยวน้องๆเครียด
บ้านถึงแล้วแล้วก็โดน
ไม่เอาสนุกตลกไม่ได้เว้ยถ้าตลกมันจะติดเล่นกันเว้ย
มันเหมือนพวกไอ้นี่เว้ยพวกบ้ายอพวกเนี้ย
มีรถบ้างมั้ย
ใช่เหรอมันบ้ายอ
เฮ้ยคนในวอลหายไปไหนคน
งั้นเดี๋ยวกูเองกูคนเดียวเอง
พี่แฟง
เอางี้เดี๋ยววันนี้มึงขึมกูตลก
มันไปไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูขึมมึงตลก
สเตเดียมนะ
เอาให้มันพอดีนะเขียน
รถเยอะปะ
ไม่กูไม่ตลกกูจริงจัง
ไม่มีใครรถบ้างไหมรับพี่แฟงคนนึง
ไปพาวไปไหนกลับ
พี่มีใครรถบ้างเปล่า
เทคท้ายเทคท้ายเทคท้ายถ้าขึ้นไม่ได้กูพอเลย
โอ้
ไม่ถ้า
กูจดนะ
ถ้าเอาพี่แจ็คไว้บนนั้นได้คือ
ไม่กูลบความประพฤติมึงนะ
อ้าวไม่เทคท้ายเอาไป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 คือกู
ไม่ได้หรอก
มีรถว่างไหม
ขี่อย่างเงี้ยขี่กูให้พันรอบก็ไม่ได้
ไม่เพื่อนเป๊ะวะเป๊ะวะมึงดูมึงดู
อะไรอะไรโชว์อะไรนะ
รถว่างเลยเหรอ
ไม่เป๊ะไงว่าเออเนี่ยทางกลับพอดีน่ะเป๊ะปะล่ะ
พี่แฟงไม่มีรถ
กลับ เอารถกัน
มันเลี้ยวไม่ออกอ่ะเซน
ไม่เหลือกี่นาทีต้องปล่อยเขาเหลือกี่นาที
อีก3
โอเคสรุปไปไว้ไหนหน่อยกึ่ม
ไปพาวก่อนไม่เอาไปไว้หน้าโรงพยาบาล
อ๋อหลุบเรื่อยๆฮะสวน
ใช่ไม่เขาโอ้โห
เฮียแล้วเนี่ย
หนีดิ
ไอ้สัส
มันเห็นเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ยมึงอยากกระตากเอ้ยมึงอยากกระตากดิ
เอ้ยโอ้เนี่ยแล้วรถนี้มันโอ้มาแล้ว
มึงใจเย็นๆใจเย็นๆมึงอย่าพากูโลก
เหมือนพวกเคนายอ่ะมันเหมือนพวกเคนายพวกสุนัขดม
มึงอย่า พากูโลก ใจเย็นใจเย็นมึงอย่าพากูโลกดิกูไม่โลกนะ
ไปพาวดิไปพาวไปพาว
แล้วกูกำลังไปไหนนี่กูกำลังไปพาวนี่ตอนนี้
เอาเดี๋ยวถ้ากูไม่มามึงก็ไม่พาวหรอก
อะไรเฮ้ย
เหมือนพวก
เฮ้ยเหลือกี่นาทีไอ้สัตว์เดี๋ยวผิดกฎ
ผิดกฎอะไรกูจับอยู่มึงอ่ะช้าเว้ย
มารอดปะ
อีก3 นาทีเร็วๆ3 นาที3 นาที
เฮ้ยฟังมึงมาหน้าโรงพยาบาลมาหน้าโรงพยาบาลมาหน้าโรงพยาบาลศพพี่แจ็ค
มาลูบต่อดิ
เขาชุบ
มาลูบคน
ไม่ได้นะ
ทำไมเหตุผล
รถพัง
ไม่งั้นเอางี้มึงกับกูพอมึงกับกูพอจบถ้าวุ่นวายอ่ะ
ไม่ถ้ากลุ่มใหญ่มันมาล่ะชิบหายเลยนะ
อ่ะมึงก็เรียกน้องมาดิ
เอ้าศพหาย
เอ้า
ให้มันอยู่กับพี่ให้มันอยู่กับพี่แฟง
จกอยู่มา
แต่ว่าเวลายังไม่ครบใช่ไหม
ให้ไปไหนอ่ะ
ยังเหลืออีก2 นาที
เรียกที่ไหนอ่ะ
เอ้า
ticket ดิ
ticket เหรอ
เอามึงจะปล่อยเหรอ
ไอ้พี่เดี๋ยวผมดูรถก่อนว่ามีรถเหลือปะ
ไม่ปล่อย
ใช่จนถึงวันที่30ไม่มีกูดาวครับ
ใครวะ
ว่าแต่
มาหน้าโรงพยาบาลให้หมดเลยมาหน้าโรงพยาบาลเร็วมาหลุดมาดิแต่ศพไปแจ็คหลุดเนี่ย
หลุดเดิมนี่มึงขับไปจุดเดิมนี่งงว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่จอน
เดี๋ยวกู
เฮ้ยศพทำไมให้หมอชุบวะ
พี่แฟงไม่แฟง
กู ticket แบบไอ้
พี่แฟง
ทุเรศสัตว์เลยมึงเขียนดิใคร
แล้วเขาตำรวจ
ไม่พี่แจ็คอะมึงใช้คลิก
กูกำลัง
พี่อยู่ไหนพี่
เร็ว
ไหมมันรับหน่อยรับหน่อยโอ้ stadium
อยู่ไหน
ลง stadium ทางลงไปเหิน TikTok อ่ะ
ฮัลโหล
เพื่อนผมไปทำ
กลัวมันไปทิ้งไว้ใต้ดินลานจอดรถ
มันโยนเกมมันศพพี่แจ็คหาย2 รอบแล้วเนี่ยมันใช่
คืออะไรนะโปโลมึง
เอ้ยเพื่อนกูไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน
เป็นคนขับไหมเป็นคนขับไหม
ไม่แล้วพี่เจษทำไมเข้า2 รอบเลยวะเขาแกทำอะไรวะ
ไอโปมึงทำอะไรเนี่ย
ไม่คนในวอหายสอง
กูทำเหี้ยอะไรผิดไอ้สัส
โดนจับ
มึงทำอะไรมึงเนี่ยโป
จับไทยบ้านโดนจับ
แล้วติดเล่นเหรอ
เอ้ยเอาพี่เจษโดนสวยสวยสวยมึงหลุดพี่เจษนะหลุดพี่เจษให้ได้นะพี่เจษคนสั่งนะ
พี่แจ็คอยู่ไหนเนี่ย
กู ticket อยู่
เออแล้วพี่แจ็คอยู่ไหน
กู ticket อยู่กูไม่รู้
ไอโปปล่อยพี่แจ็คไป
ไอ้โปโลมึงกดมึงกดปล่อยไอ้นี่ปะเนี่ย
จริง
นี่ปะเนี่ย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 นี่นี่นี่ไง
เฮ้ยสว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 ย
ปิดเลยปิด ticket เลยปิด ticket เลยปิด ticket เลย
ปิดไม่ได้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 ต้อง
ฟังไอแดง
นี่เลย
มึงไอแดงมึงไปหลังโรงพยาบาลไปหลังโรงพยาบาลลงไปหลังโรงพยาบาลเอ้า
ไอ้ไม้
เฮ้ยเตรียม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 เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะ
มึงจะเหม่อหา
เฮ้ยใจเย็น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  calm down calm down calm down come here come here
ไอ้ติ๊กต็อกไอ้ติ๊กต็อกไอ้ติ๊กต็อก
โอ้ยมึงดูรถที่แกเบิกดิหวาดเจี๊ยบเลย
อะไรอะไรครับตลอดเฮ้ยมึงจะขี่เข้ามาทำไมไอ้โป๊
ใจเย็นเฮ้ยพูดต้องสติเราต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาเฮียถ้าเขาหลุดไปอ่ะ
รอไหม
ไม่มันมีทางออกข้างนอกปะ
ไม่มึงไปดูหลังโรงพยาบาลดิ
มึงตามไปดิมึงมากูดิ
ไม่เอา มันเข้าโรงพยาบาลไม่ได้
ลงไปดัก
มันเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไปดักข้างล่างไปดักข้างล่างไปดักข้างล่าง
มาแล้วพี่
พูโตมาพูโตมา
มีคนบุกรุกเอ้ยนี่ครับเขาอยู่นี่ครับ
คันไหนอะรถคันไหนอะ
ไอ้โปล็อกรถดิ
ไหนอะไหนอะ
เฮ้ยโปเฮ้ยอย่าหยุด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 อย่าหยุด
รู้แล้วรู้แล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไม่แล้วให้ดักอะไรพี่
หมอครับเขาไม่ออกจากพื้นที่ครับ หมอครับเขาจะขโมยรถครับ
หมอครับหมอเห็นไหมครับหมอครับยังไงนี่
เนี่ยเขาจะขึ้นรถผมเนี่ย
หมอยังไงนี่
เฮ้ยหมอจริงจังหน่อยครับหมอติดเล่น
หมอยังไงนี่หมอ
แล้ว
หมอ
หมายถึงอะไร
เราเขาออกเลยเราต้องออกด้วยนะ
อะไรเขาจะขโมยรถผมผมจะออกไง
หมอครับหมอครับ
ทั้งคู่เลย
ถ้าไม่ออกหมอ
ไม่หมอหมอฟังก่อนหนึ่งหมออันนี้รถผมหมออันนี้รถผมหมอ
มีข้างล่างอ่ะเต็มเลยเนี่ย8 คันอ่ะ9 คัน
นี่มึงจะ
ข้างหน้าไม่รู้ไปกำลังไปแทน
โรงพยาบาลได้เหรอวะตอนนั้น
เฮ้ยอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาลรถฟาร์มรถ60 โล
มาดินะ
มาดิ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 
เหมือนรถแกะอ้อยอ่ะมาดิมาดิมาดิเอาดิเอาดิ
เร็ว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 หน้าโรงพยาบาลเร็วเร็วเร็ว
หน้าโรงพยาบาลเอาดิเอาดิ
กูดับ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 ลงลงลง
ล็อกรถล็อกรถ
ใครไม่ล็อกรถนะจดกูจดนะ
ต่อถอยต่อถอย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยไอ้โป
ชิบโตมึงทำกูโดนหักหน้าอีกแล้วสัตว์กูโดนหักหน้าอีกแล้ว
เฮ้ยมึงล็อกรถมึงล็อกรถให้หมดดิล็อกรถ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 ให้หมดเฮ้ยมึงเล่นดีๆกูจดมึงนะถ้ามึงตีไม่อันนี้อ่ะ
เฮ้ยคนเดียวเองเฮ้ยคนเดียวเองตามดิ
เขาเข้าอ่ะ
กูโตขึ้น
โจ๊กไปได้โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
พวกมึงแบบแทนที่พวกมึง
มึงอะครับมึง
ไม่มึงไม่มึงกับกูเป็นผู้นำเราต้องตั้งสติเพื่อนเรามาหลุดอันนี้ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูวัดเวทเองโอเคไหมเดี๋ยวกู
ไม่กูไปบวก5นะพูโต
ไม่
ต้องออกให้กูเว้ย
เดี๋ยวกูโชว์ไม่มึงยังพลาดอยู่เลยโป
ก็มึงบังไง
อะไรไม่เกี่ยว
เฮ้ยมึงลองรถได้หมดนะลองรถได้หมดนะ
เฮ้ยเขาจะเอาเพื่อนมาช่วยนะเขาจะเอาเพื่อนมาช่วยนะเขาจะเอาเพื่อนมาช่วยนะ หมอครับไล่สิครับหมอครับไล่สิครับหมอครับไล่สิครับหมอครับเอาให้เขายืน
เต้นไม่หยุดเลย
คุณหมอครับช่วยหน่อยครับคุณหมอไล่ให้หน่อยครับเขายืนฟรีเลยแล้วพอผมตีผมก็โดนแบ็คลิสต์ฟรีโอ้โห
หมอปิดตาได้ไหมหมอ
งั้นปิดตาเลยได้ไหมงั้นปิดตาเลยได้ไหมโอ้โหคุณหมอยืนสมสวยกันไม่หยุดเลยเว้ย
ไม่ได้ผมบอกแล้ว
ไอ้จอนมึงทำอะไร
ไม่ยอดเฉยๆยอดเฉย
ผู้โตไปวัดดิผู้โตไปวัดดิผู้โตไปวัดดิ ผู้โตไปวัดดิ
เฮ้ยมันเฮ้ยปมรีบเว้ย
เฮ้ยเขาไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ในพุ่มไง
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
เออสองคนเฮ้ยเขาตี
เขาตีเขาตีเขา
ด้วย
ไอ้หมอไอ้
เจนหน่อยเจน
เฮ้ยหมอเห็นไหมนี่เอาหมอเขาตีเพื่อนผมอยู่นี่เอา
เห็นไหมเนี่ย แม่งยืนเป็นเสาแม่งยืนเป็นไฟแดงเลยเว้ย
เพื่อนดูดิเพื่อน
คนเลยเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาลงไปข้างล่าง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 
ยังป้านั่งทำอะไรวะ
ลงไปคนนึง
แน่
โปยา
น้อง
ไม่เดี๋ยวกูเองดูเองวัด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 ศึกวัดหนึ่งศึกวัดหนึ่งศึกวัดหนึ่งปล่อยปล่อยปล่อยศึกวัดหนึ่ง
รถมันติดเอ้ย
ไอ้โปมึงสไลด์ลงดิมึงสไลด์เขาลงดิ
คนไม่ใช่อยู่ข้างล่างเหรอวะ
กูว่าไม่มึงก็เขาอะตกอะ
มา
กูไม่ตกกูไม่ตก วัดวัดปล่อยปล่อยเลยศึกศักดิ์ศรีศึกศักดิ์ศรีปล่อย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 ศึกศักดิ์ศรี
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
อยู่คนละฝูงแล้วไอ้เหี้ยอยู่คนละที่ไอ้ตีดิเร็ว
โอ้โอ้ตีกันไม่ตาย
ไปเข้าพุ่มอีก
สวยมากน้องข้างล่าง
เอาอีกแล้วหมอเอาอีกแล้วยืนเป็นเสายืนเป็นเสาไฟฟ้าอีกแล้ว
หมอครับยังไงครับอันนี้
หมอโดนตีครับหมอ
เฮ้ยใครมาซ่อมรถอ่ะเฮ้ยใครมาซ่อมรถแถวนี้นี่เอา
หมอแบ็คลิสเขาสิครับไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
นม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 
ล็อกรถนมนม
นมนม
อย่าเปิดทาง
ที่มึง
หนุ่มมาล็อกรถแถวนี้นี่หนุ่ม
มึงหยุดนะมึงหยุดนะนี่นะ
น้องกูได้มาส่งนะกูได้ลูกหาบมาตัวนึง
ผู้โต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 
นั่นแน่
สวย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  หมอครับ
โอ้ย
ไล่หน่อยครับไล่
ปีเนี่ยครับฮัลโหล
หมอ
หมอไล่ไล่ให้หน่อยครับหมอไล่ไล่
เฮ้ยเพื่อนเขาเราจะมาช่วยเพื่อนเขาเราจะมาช่วยเพื่อนเขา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 มาช่วยเอ้า
หมอไล่ให้ยัง เอาอะไรไอ้หนุ่มเอ้ย
เอาตามมาชนดิเอ้ยน้องรับกูคนนึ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 ง รับกูคนนึงไอ้ผู้โตชนไอ้ผู้โตชนน้องมึงรับกู
หนุ่มนั่นดิ
มึงรับกู
โดนไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิเอาให้ได้ดิเอาให้ได้ดิ
นอกเลยนอก
ไม่กลุ่มใหญ่ละไม้หมดเลยเพื่อนเขากำลังมารับพี่แจ็คเพื่อนกำลังมารับพี่แจ็คกลุ่มใหญ่ละไม้หมดเลยกูเห็นเมื่อกี้ มึงจอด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 
ต้องตีไม่ต้องตี หยุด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 ไม่ต้องตีไม่ต้องตี ให้มันโดนแบบนี้คู่ไปเลย โปโปมาโปมาโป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 แท็กแท็กมึงอะโป
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนตั้งติตั้งติเพื่อนเชียร์เพื่อนเชียร์เชียร์กูรอ
หมอครับ
ซีวิกเพื่อนเขาด้วยนะ
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่อย่าไล่ครับหมอ มันถึงนานแล้วครับมันถึงนานแล้วครับมันถึงนานละมันถึงนานละมันถึงนานละ
คุณหมอครับคุณหมอต้องแบนบินนะครับไม่คุณหมอถ้าคุณหมอไม่เคร่งครัดเนี่ยคือมันจะไม่สวยหรูนะ
กดมีไหม
กูกินแบบสองตัวแบบหมอหาไม่เจอน่าจะเออฟรีว่ะสองเคสเนี่ย
กดมันยืนเป็นเสาไฟเนี่ยมึงยืนเลยเนี่ย
ฮัลโหลมีใครเอาศพให้กูไหมกูจะเอามาปล่อยมุมเลยทั้งสองมุม
เฮ้ยเขาจะขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะไอ้โปมึงตามสิ เฮ้ยยายะ
เฮ้ยใจเย็นกูเอ้ยเฮ้ยใจเย็น
เขาถือกล้วย
ฮะเขาถือกล้วยรอไปนึงรอไปนึง
เจบอกให้รีบฆ่าดิมันหงุดหงิดแล้วน่ะ
แค่อะไรไอ้เหี้ยนั่งเหม่อไอ้เจสัตว์
ใครไปต่อยหมอ
มึงเชื่อใจกูไหม เฮ้ยเจอย่าบังดิเพื่อน
มึงบังกูอ่ะขอขึ้นดิ
ต่อยเหรอ ใครมึงไปต่อยหมอมึงจ่ายไปที่ตัวเองนะไอ้เหี้ย
โอ้ย สรรหาขึ้นเนาะ
ทำงานหน่อยทำงานหน่อย โอ้
ทำอะไรเจ
หมออะไรเดี๋ยววะ
โอ้ย
มึงมุมมองหนึ่งดิโปโลมึงมุมมองหนึ่งดิ ลงมาแล้วโปโลลงมาแล้ว
เขาลงแล้วเขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้วเขาลงไปแล้ว
เขาถือไม้เขาถือไม้
ถอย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 ไปวัดไปวัดไปวัด
เก็บไม้เขาเก็บไม้เขาเก็บไม้พี่โป
โอ้ยปิดนานเกินปิดพี่แจ็คนานเกิน
เขาโดนลงเขาโดนลง
ไอ้มึงเซนเกมไม่มีไหลเจเออเจเอาดิเจเอาดิเจเจเจสวยเจเจเอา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 เจ็บเจ็บแล้ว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 เจเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจดิเจดิ
เอาอยู่เพื่อน กูเบฟอยู่กูเบฟอยู่คนนี้กูเบฟ
ตามมาตามมา
มีคนรออยู่เฮ้ย
เขาขึ้นไม่ได้เขาขึ้นไม่ได้
ถอยถอยถอยตามตามดิน้องตามดิตาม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 ไม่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 มึงรับไปเลยมึงรับไปเลยพี่เล่นได้มึงรับไปเลย
ดอกฟ้า
พี่มาแล้วพี่มาแล้วน้อง
อยากให้เธอต้องการฉันก่อนในตัวตะวันต้องเธอเป็นขอคนลงมาหาฉัน
ไปไหนแล้ว
แมวดวงดีจะสดใสไม่มีเธอจะเตาแล้ว เวลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้เหรอ
จะเท่านั้น
ตามไปดิ
ตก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 พี่บอสตก
พอดไหวปะพอดไหวปะ
มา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 
สวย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 ถอยถอยเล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 ย
เอาดิเอาดิ
เป้ง
เขาจะลง
จะไปแล้วพี่แจ็คก็ไปแล้วพี่แจ็คก็ไปแล้ว
เฮ้ยกูไม่ได้ยินเสียงว่า
ถอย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 ปล่อยวัดเลยปล่อยวัดเลยปล่อยวัดเลย เฮ้ยอย่าติดเล่นนะเฮ้ยดับหมดนะดับหมดนะกูไม่ได้ปั่นนะดับหมดนะอย่าติดเล่นนะ
กูยัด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 ก็ได้กูยัดก็ได้กูยัดก็ได้
แทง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 
เจ็บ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 
แทงสวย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 
ตายตาย
สวยยาวๆได้ได้ได้ ลงเลยลงลง
ค่อยๆลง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 คุยกัน
สวยสวยสวยไม่มีคนสั่งไม่มีคนสั่งฝั่งนั้นไม่มีคนสั่ง สวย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 
ไหนบอยไหน
สไลด์ลงได้สไลด์ลงได้
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะพี่เจจะออกคุกยังไปเช็คดิไปเช็คดิ พี่เจจะออกคุกยัง
ออกนานแล้ว
ไปดักดิไปดักดิ
ในรถเปล่าเมื่อกี้มันมี
ศพมาศพมา
พี่โบหมอมา
เฮ้ยงั้นกูรอหลังลงมานะกูรอหลังมามารับกูหลังลงมา
โอเคเราไป
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยมึงแกล้งคุยกับหมอดิมึงแกล้ง
เราพี่โบหน่อยเราพี่โบหน่อย
กูอยู่หลังลงมามา
มาแล้ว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 
รับพี่โปดิรับพี่โปดิ
เฮ้ยมึงเอาพี่เจให้ได้ดิเพื่อนหมดเลยนะกูบอกเลยค่าศึกพังหมดเลยนะถ้าเราเอาพี่เจได้อะ
ปลดล็อกสิครับรถ
คิดถึงพี่แจ็คครับ
มึงลงรถดิบักรถบัก
คันขึ้นอื่น
ฮัลโหลกระทืบเลยเหรอกระทืบศพเลยเหรอ
กระทืบรถกูกระทืบรถ
กระทืบพี่แจ็คเลยเหรอ
กระทืบรถกูกระทืบรถรถบัก
ป้า ไป
โปมันป่วยกันเว้ย
ป้าโปโล
อ้าวแล้วมึงเอามึงพูดดิมึงเล่าอ้าวมึงเล่าดิมึงเล่าดิ
คิดถึงพี่แจ็คนะครับพี่
โอ้คุยเราอันนี้เราบ้านป้ามึงไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อนบ้าบ้าแล้วเพื่อนไอ้นั่นบ้าเพื่อน
เจจะด่าพี่แจ๊คโอ้ยเจจะด่าพี่แจ๊ค
กูไม่เกี่ยว
เจจะด่าพี่แจ๊คนี่
กูไม่เกี่ยว
อย่า
ไม่บอกรักเขาบอกรักเขาเราจะไม่บัฟเราจะบอกรักเขาแทน
เติมอะไรนักหนา
เจจะด่านะ
มันเหลือเท่าไหร่
อยู่เขาแทนนี่
ฮะ
เขาไม่
กูเริ่มสงสัยในตัวมึงแล้ว
น้ำมันจะหมดแล้ว
โอ้มึงดูนั่นอะหมอขี่ผ่านหน้าผ่านหลังมึงอะ
ใจเย็นเพื่อนตั้ง
ไม่เว้ยมึงติดเล่นนะเนี่ยไอโปมึงติดเล่นนะ
สติเพื่อน อะไรเอ้ยเอ้ยวันนี้กูเอ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยมองกูโบกกันจัดเลย
ไม่มึงดูดิ
กูสาวพาลูก
ไม่คือมึงจะเติมน้ำมันมึงก็เติมมาใกล้ๆสอนอเนี่ยยังไงเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
ฟ้าจะมองดูมาว่า
แต่ไอซันกลัวจริงนะเว้ยไอพอด
เร็ว
ๆอะไรอ่ะ
ซันกลัวไอซันไม่กล้าไม่ไอซันไม่กล้ากับใครเลยไอซันไม่กล้ากับใครเลยในโลกเนี้ยแม้แต่คนเดียวไม่กล้ากับใครสักคน
ไปเถอะ
ไอติ๋ม
ค่อยคุยกันในวอค่อยคุยกันในวอไปแล้วมึงอุ้มเข้ามาตอนไหน
ต่อพ่วงไหมไปกันสี่คนต่อพ่วง
อุ้มเข้ามาตอนไหนนะมึงอุ้มเข้ามาตอนไหน
อะไร
เอาดิเหี้ยอะไรมึงอุ้มเข้ามาตอนไหน
อะไรนะ มึงก็จดเวลาเพิ่มไปเลย
ตึงแล้วไงวะ
จดเวลาเพิ่มไปดิ
มึงจดเวลาอะไรมึงเป็นคนอุ้ม
ไม่นัดไป15 ทีไป15 ทีหลังจากเนี้ยทันอยู่ ไม่เกิน5 ทีก่อนหน้านี้หรอก15 ทีหลังจากเนี้ย
38
38โอเค
บ้านตัวนึง